สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูวันก็จะมาสอนเรื่องเส้นขนานเหมือนเดิมนะคะ เรายังอยู่ที่เรื่องเส้นขนานอยู่นะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 154 และหน้า 155 นะคะ มาดูตัวอย่างกันเลย หน้า 154 เขาบอกว่า โจทย์เขาบอกว่านะคะ เติมคำตอบว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ ดูแบบฝึกหัด ในข้อ 1 เลย ก่อนอื่นเวลาเราทำแบบฝึกหัดนะคะ กวาดสายตามองก่อน โจทย์ข้อ 1 มองก่อนว่าเส้นไหนน่าจะขนานกัน เช่น ข้อ 1 ครูคิดว่า เส้นตรง 2 เส้นนี้ขนานกัน เราต้องเขียน ข้อสรุปให้ได้ว่า 2 เส้นนี้ขนานกัน โดยเขียนเส้นแรกเลย เส้นตรง ไปพร้อมกันทีละเส้นค่ะ เส้นนี้ก่อนนะ เส้นตรง MN เส้นตรง MN หรือ NM ก็ได้นะคะ MN หรือ MN ก็ได้ ใส่สัญลักษณ์ให้เขาด้วยนะคะ ใส่ที่หัวให้เขาด้วย ขนานกับ ใส่สัญลักษณ์เส้นขนาน ขนานกับเส้นตรง PQ PQ หรือ QP ก็ได้ เพราะอะไรเราต้องสรุปให้ได้ว่า2เส้นนี้ขนานกันเพราะอะไร เส้นตรงที่จะขนานกันก็ต่อเมื่อ มีมุมแย้งเท่ากัน และ หรือ มุมภายนอกที่อยู่ข้างเดียวกันรวมกันได้180องศา แต่แบบฝึกหัดนะคะเขากำหนดมุมมาให้นักเรียนสังเกต มุมนี้นะคะที่ครูระบายสีชมพูกับมุมนี้ อยู่คนละฝั่ง ของเส้นตัดขวางนะคะอยู่บนล่างมุมภายในเส้นขนานอยู่คนละฝั่งที่อยู่เยื้องกัน แสดงว่าเป็นมุมอะไรกัน เป็นมุมแย้งกันนะคะเป็นมุมแย้ง มุมแย้งมีขนาดเท่ากันคือ45องศาเพราะฉะนั้น เส้นตรง MN ขนานกับเส้นตรง PQ เขียนสรุปนะคะ มุมแรกเลย มุมนี้นะ กดลบใหม่นะคะ มุมนี้ก็คือมุม N X Y เส้นของเขาลากเส้นมาจากตรงนี้นะคะ N X Y เขียนเลย มุม N X Y และอีกมุมหนึ่งค่ะ อีกมุมหนึ่งที่เป็น 45 คือมุมนี้นะคะ ชื่อของเขาก็คือ X Y P จุดยอดมุมต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ต้องเขียนไว้ตรงกลาง X Y P หรือ P Y X มุม P Y X เป็นมุมแย้ง เป็นมุมแย้ง ที่มีขนาด 45 องศาเท่ากัน ที่มีขนาด 45 องศา องศาตรงนี้นักเรียนใส่วงกลมเล็กๆไว้นะคะ เท่ากัน แค่นี้เองค่ะ ข้อ 1 ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ส่วนของเส้นตรง M N ขนานกับส่วนของเส้นตรง PQ ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงนะ มีลูกศรสองข้างต้องอ่านว่าเส้นตรง เส้นตรง MN ขนานกับเส้นตรง PQ เพราะมุม NXY และมุม PYX เป็นมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากัน ข้อ 2 นักเรียนทำไปพร้อมๆครูเลยค่ะ มองไปให้ทั่วคิดว่าเส้นไหนที่มันขนานกันนะคะ ไม่น่าจะมีเขากำหนดมุมมาให้นะคะ มุมนี้ 25 องศา มุมนี้ 35 องศา ซึ่งเป็นมุมแย้งนะคะ มุมแย้งมีขนาดไม่เท่ากันแสดงว่า ส่วนของเส้นตรง M AM ส่วนของเส้นตรง A M ไม่ขนาน ไม่ขนาน กับ ส่วนของเส้นตรง BN เพราะอะไร เพราะมุม ทั้งสองมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ มุมแรกของเราดู มุมแรกของเราคือมุม 25 องศา มุม M A N นะคะ M A N มีขนาด 25 องศา และ อีกมุมหนึ่งของเราคือมุมอะไรคะ มุมที่เป็น 35 องศา ชื่อของมุมคือ A N B มุม A N B ใส่หมวกให้ตัว N ด้วยนะคะ ใส่หมวกให้จุดยอดมุมด้วย มีขนาด 35 องศา เป็นมุมแย้งที่มี ขนาดของมุมไม่เท่ากัน เป็นมุม แย้ง ที่ มีขนาด ของ มุม ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นส่วนของเส้นตรง AM ไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง BN ตามนี้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างในหน้า 115 นะคะ ในหน้า 115 ตรงนี้นักเรียนก็ ลองไปสรุปดู เดี๋ยวจะทำให้ดู สักหนึ่งข้อนะคะ ที่เหลืออีก3ข้อ เดี๋ยวนักเรียนลองไปฝึกคิดฝึกทำกันดู ข้อนี้โจทย์เขาบอกว่าเติมคำตอบว่าส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกันเพราะอะไร ส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกันเพราะอะไร จากที่เราสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ นี่เป็นรูป สี่เหลี่ยม ผืนผ้า สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีเส้นคู่ขนาน2คู่นะคะ เส้นแรกคือส่วนของเส้นตรง A B เขียนลงไปเลย ส่วนของเส้นตรง AB ขนานกับส่วนของเส้นตรง เส้นนี้ คือส่วนของเส้นตรง CD และอีกเส้นหนึ่งที่ขนานกัน ส่วนของเส้นตรงอีกคู่หนึ่งที่ขนานกันนะคะ คือส่วนของเส้นตรง AC ขนานกับส่วนของเส้นตรง BD ขนานกันเพราะอะไร ทำไมครูถึงรู้ว่าขนานกัน นอกจากที่เราจะสังเกตด้วยตานะคะ เราต้องดูที่มุมด้วยนะคะ มันจะมีเส้นตัดขวางของเส้นคู่ขนานนะคะ ก็คือเส้นนี้ พอตัดจะทำให้เกิดมุมแย้ง มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน นักเรียนสังเกตดู มุมแย้งที่อยู่คนละฝั่งด้านบนและด้านล่างนะคะ จะมีขนาดเท่ากัน มุม 30 เท่ากับ 30 60 เท่ากับ 60 แสดงว่าขนานกัน แต่เราต้องให้เหตุผลด้วย เพราะดูมุมแรกเลย มุม 30 มุมนี้นะคะ มุมของเขาก็ชื่อว่ามุม A B C เพราะเส้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ตามจุด มุม A B C และมุมหนึ่งที่มีขนาด 30 เท่ากัน ก็คือมุมนี้นะคะ มุมนี้ก็มีชื่อว่า B C D และมุม B C D เป็นมุมแย้งที่มีขนาด 30 องศาเท่ากัน เป็นมุมแย้งที่มีขนาด 30 องศาเท่ากัน มีขนาด 30 องศาเท่ากัน พิจารณาอีกมุมหนึ่งค่ะ อีกคู่หนึ่งค่ะ และ มุมที่มีขนาด 60 องศา ก็คือมุม นี้เลย มุม 60 องศามุมแรก ชื่อมุมว่า มุม A C B หรือมุม B C A ก็ได้นะคะ มุม A C B จุดยอดมุมต้องเขียนไว้ตรงกลางเสมอ แล้วก็ใส่หมวกให้ด้วยนะคะ ถ้านักเรียนไม่เขียนมออูมอมุม และอีกมุมหนึ่งนะคะที่มีขนาด 60 องศา และอีกมุมหนึ่งของเราก็คือมุม นี้ค่ะ ชื่อว่ามุม C B D ตามเส้นของเขาเลยนะ ถ้าเราลากชื่อแขนของเขานะคะ ก็คือมุม C B D มุม C B D ใส่หมวกให้ตัว B ด้วย เป็นมุมแย้งมีขนาด 60 องศาเท่ากัน เป็นมุมแย้ง มีขนาด 60 องศา เท่ากัน ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ฝากนักเรียนไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ วันนี้ทำหน้า 154 และหน้า 155 ไม่เข้าใจตรงไหนทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูวันได้เลยค่ะ